ทุกคนครับเคยเดินหลงทางเข้าไปในป่าไหมเคยหวาดกลัวอะไรที่เรามองไม่เห็นหรือเปล่า จุนจะมาเล่าประสบการณ์ที่น่ากลัวน่ากลัวที่จุนประสบมาให้ทุกคนได้ฟังกัน ในตอนนั้นเองจุนได้ไปกินบะหมี่ชายสี่บะหมี่เกี๊ยวร้านหนึ่งอาป้าบะหมี่ถ้วยหนึ่ง จากนั้นผมได้ทานบะหมี่อย่างอร่อยอร่อยเสร็จผมได้เจอคนขับรถชนกันตายแต่ผมก็ไม่สนใจอะไร ผมเดินมุ่งหน้ากลับบ้าน เดินไปเรื่อยๆแล้วก็เรื่อยๆเฮ้ยเดี๋ยวก่อนทำไมยิ่งเดินยิ่งไกลแฮะจากนั้นผมก็รู้ตัวอีกทีว่าผมหลงซะแล้ว The Forest โอ้ my god ทุกคนโจรหลงครับผมจะเอายังไงต่อละทีเนี่ยโอ้ยเดินยังไงของเราฟ้าหลงทางจนได้เฮ้ยเดี๋ยวก่อนทุกคนเหมือนเรานี่จะเจอ บ้านกระต๊อบอยู่ตรงนู้นเห็นปะ โอเคเราเดินไปดูหน่อยดีกว่าเผื่ออาจจะมีคนอยู่และเราก็ถามทางโอ้ยนั่นไงนั่นไงเหมือนมีคนอยู่จริงๆด้วยว้าวจุดนี้โชคดีจริงๆเลย สวัสดีครับคือผมหลงทางนะครับช่วยบอกทางกลับบ้านให้ผมทีได้ไหมครับเอ้ยไอ้หนมเอ็งมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงนี่มันคือป่า forest นะเข้ามาได้แต่ออกมาไม่ได้โอ้ไม่คุณพระแล้วจะทำยังไงอะ ทำยังไงนั่นเหรอซื้อของของฉันดิที่ฉันจะบอกโอ้โหเป็นเซลล์ขายของเองเหรอเนี่ยตาแก่นี่ร้ายมากๆเลยอะครับทุกคนมาขายของจุนไม่ซื้อหรอก เฮ้ยพ่อหนุ่มไม่ซื้อจะเสียใจนะจ๊ะโอ้ยเอาไงดีล่ะเราต้องหาทางกลับบ้านเองอะครับทุกคน สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ในเกม miniworld นะคะและ map นี้นะคะก็เป็น map ไขปริศนาอีก map หนึ่งนะคะบอกเลยว่าเป็น map ที่น่าเล่นอีก map หนึ่งเลยที่เมย์อยากจะมาแนะนำค่ะโอ้ยประตูทางออกอยู่ตรงไหนเนี่ยเฮ้ยเหมือนมาเจอแล้วนี่ไงวินี่มันอะไรอะโอ้ my god เราเจอหีบสมบัติครับทุกคนใครเอามาวางไว้ตรงนี้เนี่ย ดูดิเนี่ยเนี่ยเนี่ยและนี่คือประตูอะไรอ่ะเฮ้ยตรงนี้จะต้องเป็นประตูทางออกแน่ๆเลยทุกคนเนี่ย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 แต่ว่ามันเปิดไม่ได้อ่ะเอาไงต่อล่ะ เอาไงน่ะหรอจุนเธอก็ต้องไปหากุญแจมาเปิดประตูวันนี้นะสิโอ้ยแล้วกุญแจจะถูกซ่อนตรงไหนอย่าบอกนะให้ไปซื้อของตาแก่นั่น จุนไม่มีตังค์หรอกอ้าวลองเดินแถวนี้ดูอาจจะมีของซ่อนอยู่ก็ได้นะโอเค เอาล่ะทุกคนครับมาช่วยกันดูหน่อยดีครับว่าเราเนี่ยจะหากุญแจได้จากตรงไหนอะครับเฮ้เฮ้ยเดี๋ยวก่อนตรงนั้นทุกคน มีลูกศรชี้ให้เราเข้าไปอะอ่าลองเดินไปดูหน่อยดีกว่าเอาล่ะ ฟึบ โอ้ my god เราโผล่มาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ นี่ในนี้ว้าวในหีบนี้มีกุญแจ ครับกุญแจดอกทอง <laughs> ในที่สุดเราก็ได้กุญแจแล้วครับรีบไปเปิดประตูกันดีกว่า เฮ้ย ทุกคนเห็นอะไรป่ะนั่นน่ะนั่นน่ะมีผู้หญิงยืนอยู่ตรงนั้นโอ้ ไม่ใช่ผู้หญิงแล้วมันผีแล้วว้ายเจอผีหลอกโอ้ my god โอ้ my god เอาไงดีอ่ะโอ้ยรีบไปเปิดประตูหนีออกไปจากที่นี่ดีกว่า ไม่นะเป็นไงเฮ้ยเดี๋ยวก่อนทุกคน ผีมันหายไปไหนวะ เฮ้ยผีมุดมุดดินหนีไปแล้วเหรอและในคืนนั้นเองผมก็ได้ประสบการณ์สยองที่ผมไม่อาจลืมการที่ผมเดินหลงป่าที่เข้ามาได้แต่ออกมาไม่ได้นั้นมันไม่ได้มีแค่ป่าเฉยๆซึ่งผมก็ไม่ควรลบหลู่และผมก็พยายามคิดว่ากุญแจจะพาเราออกไปจากที่นี่ได้แต่กลับไม่อย่างที่คิด เฮ้ยเดี๋ยวก่อนทุกคนแล้วโผล่มาที่ไหนกันล่ะเนี่ยเฮ้ยเรากลับมาที่เดิมเหรออ้าวตาลุงมาขายของอะไรอยู่ตรงนี้ โอ้ย ตาลุงนี่ขายของทุกที่เลยครับเอางี้ละกันซื้อสักอันหนึ่งเผื่อตาลุงนี่จะบอกทางกลับบ้านให้กับเราอ่าซื้อมาเรียบร้อยแล้วกดยืนยันในโกดังอ่า ตาลุงครับคือบอกหน่อยได้ไหมคะว่าทางออกอะครับ ออกทางไหนถ้าเองซื้ออีกก็จะบอกทางออกโอ้ยตาลุงนี่ขี้งกจริงๆเลยหาทางออกเองก็ได้ใครจะซื้อต่อละเงินหมดแล้ว มามามาอยู่กับฉันเถอะว้ายผีหลอกครับทุกคนวิ่งตับแล้วไปไปไปเชียวเชียวเฮ้ยอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามาเฮ้ยผีอะไรไม่รู้น่ากลัวที่สุดเลยเฮ้ย trap เอ้ย อะไรอะ โอ้ my god เราโผล่มาที่ไหนกันล่ะเนี่ยทุกคนเฮ้ยเราโผล่มาอีกมิติหนึ่งครับโอ้โหที่นี่มันดูรกร้าง แล้วแล้วก็มีมีมีผี โอ้ไม่โอ้ยเฮ้ยกี้เราเจอผีใช่ปะเมื่อกี้เนี่ยเฮ้ยเอาไงล่ะเอาไงล่ะแปลว่าที่นี่จะต้องมีอะไรที่ถูกซ่อนเอาไว้อยู่แน่ๆเลยเอาล่ะเราจะต้องไขปริศนาให้สำเร็จให้ได้นั่นๆเราเจอเราเจอกล่องแล้วผีมันจะโผล่มาหักคอหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไหนดูดิโอ้ยในเหตุไม่เห็นมีอะไรเลยโอเคงั้นเราไปหา ต่อที่อื่นกันดีกว่า อ่ามาดูดิตามต้นไม้แห้งเกรียมนี่โอ้ เจอแล้วตามต้นไม้แห้งเกรียมนี่มีหีบซ่อนอยู่แล้วเราก็ได้กุญแจมาแล้วครับทุกคนรีบไปเปิดประตูดีกว่า อ่ มาถึงประตูแล้วเอาเฮ้ยประตูมันต้องใช้กุญแจสองดอกครับเราได้มาดอกหนึ่งอ่าแล้วมันจะซ่อนอยู่ตรงไหนตามป่านี้หรือเปล่านะ ไอ้ โอ้ยจะเริ่มจากตรงไหนต่อเอ้าให้เราเดินตามทาง ทางเดินไปครับเฮ้ยทุกคนตรงนี้มีถ้ำอ่าต้องมีของซ่อนอยู่แน่ๆเลยชวบโผล่มาอีกที่หนึ่งโอ้ my god ที่นี่มีลาวาเต็มไปหมดเลยครับโอ้โห เอาไงดีล่ะเราจะต้องกระโดดข้ามไปตรงปูนใช่ปะเอาล่ะเตรียมตัวกระโดดอึสเน่ดึง แล้วก็ดึงโอ้ยต้องระวังนิดนึงนะเนี่ยคือกระโดดผิดชีวิตเรานะคะชิบหาไม่เจอเลยดึง อีกนิดเดียวไปถึงแล้วโอ้ my god โอเคเอาใหม่อีกรอบดึง ดึง แล้วก็ดึงโอ้ โอ้ my god ตูดดำแน่ฉันไอ้ถูกไฟลนก้นอ้าวเฮ้ยเรารอดเรารอดทุกคนอ้าจุนยังไม่ตายเอาล่ะเราต้องจับจังหวะในการกระโดดให้ดีๆเลยนะครับอีกนิดเดียวใกล้ถึงแล้วอ่ะ หลังจากที่ผมได้โง่กระโดดลงสู่บ่อลาวาอยู่นั้นผมก็ได้พบสัจธรรมครั้งใหม่ผมได้เหลือบไปเห็นทางที่แสงสว่างมากที่สามารถไปโดยไม่ต้องเสียชีวิตโอ้โหดูทางดิครับทุกคนโอ้ยคืนเดินผิดสุ่มสี่สุ่มห้าตายคาที่แน่นอนเอาล่ะในที่สุดเราก็มาถึงแล้วว้าวเราได้กุญแจอีกดอกหนึ่งแล้วครับทุกคนฮ่าฮ่าฮ่างั้นเดี๋ยวเราไปที่ประตูกันเถอะชวบอ่าว้า โผล่มาปุ๊บเจอผีปั๊บนี่แน่เจอหัวไชเท้าเป็นไงล่ะดีไม่ได้เจอเท้าถีบยอดหน้าโอเคตอนนี้เรากำจัดผีเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวขอนี่ก่อนเลยหาประตูเอากุญแจเสียบรูซะหน่อยเอ๊ะประตูอยู่ตรงไหนเนาะอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนนั่นไงนั่นไงเราเจอประตูแล้วนั่นประตูจะต้องไปทางออกออกจากป่านี้อย่างได้อย่างแน่นอนเลยเอาล่ะเดี๋ยวนะมีหีบสองหีบโอเคเราจะต้องเปิดหีบเพื่อเอากุญแจซะก่อนอ่าได้มาแล้วกุญแจเปิดประตู และอีกดอกหนึ่งเอาล่ะไขเลยเปิดชวบอ่าได้มาแล้วสองดอกและก็แหย่รูเลยฟึบโอ้ อีกรูหนึ่งว้าวงั้นเราก็ไปเลยอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวก่อนโอ้ไม่นึกว่าออกมาจากป่าได้สำเร็จเรียบร้อยแล้วกลับมาที่เดิมเหรอเนี่ยเฮ้อตรงนี้ประตู ชว บโอ้เราออกมาได้แล้วใช่ปะ เฮ้ยดูเหมือนจะไม่ใช่เลยอะว้ายตกใจ โอ้ยดูดิโอ้ยนั่นมันผีใช่ปะทุกคนโอ้ยน่ากลัวกี้มีตั้งสามตัวแน่เอาล่ะรีบหากุญแจแล้วก็รีบออกไปจากที่นี่ดีกว่าแล้วกุญแจมันถูกซ่อนอยู่ตรงไหนเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนทุกคนแล้วเจอนี่ หีบเก็บของแต่ไม่มีของครับผมโอเคงั้นเราก็กระโดดขึ้นหาหีบอื่น ดูหน่อยดีกว่า หีบอยู่ไหนนั่นนั่น เราเจอแล้ว นี่ไงนี่ไงไหนลองดูซิว้าวเราเจอแล้วครับนี่ไงกุญแจ ฮ่าฮ่า รีบออกไปจากตรงนี้ดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวก่อนตรงนั้นเหมือนจะมีทางไปต่อเลยอ่ะ มองซ้ายมองขวา โอเค แล้วลองเข้าไปดูหน่อยดีกว่าชวบว้ายตาเทนผีเต็มรูโอ้ยโอ้ยตกใจโอ้ยเดี๋ยวขอเข้ามาดูใหม่โอ้ยเมื่อกี้เจอผีเต็มถ้ำเลยครับโอ้ยรีบเอา กุญแจแล้วก็รีบออกไปจากที่นี่ดีกว่าเฮ้ย ขืนอยู่ต่อกลายเป็นผีเฝ้าถ้ำแน่นอนเลยเอาละเราก็เดินต่อเลยครับ วิ่ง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 เฮ้ยขาดอีกแค่กุญแจเดียวในถ้ำนี้มีหรือเปล่าอุ้ยมีลูกศรโอเคงั้นเราเข้าไปดูเลยดีกว่าฟับแม่ โอ้โหที่นี่เหมือนถ้ำ เขาวงกตยังไงอย่างนั้นเลยครับดูดิ อุ้ยนี่ไงนี่ไงเราเจอแล้วโอ้โหรู้สึกว่าอันนี้ง่ายแฮะอ้าว ไม่ใช่มันเป็นหีบเปล่าครับผมแล้วเราจะเจอกับอะไรหรือเปล่าเนี่ยว้ายผีมา นี่เจอหัวไชเท้าหน่อยเป็นไง ผีหายวับไปกับตาเลยโอ้โหดีนะที่เรามีหัวไชเท้าปลุกเสกนะโอเค ลองมาดูหีบนี้กันหน่อยดีกว่าไม่มีดูกี่กล่องกี่กล่องก็ไม่เจอกุญแจสักทีนึงว้ายเจอผีอีกแล้วแน่แน่เจอหัวไชเท้าหน่อยเป็นไงเอาล่ะรีบไปหา ของต่อดีกว่าและหีบนี้ล่ะว้าวในที่สุดเราก็ได้กุญแจมาสามดอกแล้วฮ่ารีบไปเปิดประตูแล้วก็หนีออกไปจากป่า forest กันดีกว่าครับนั่นไงนั่นไงประตู ว้ายเจอผีอีกแล้วนี่นะ เอาหัวไชเท้าไล่ผี <laughs> ผีหายวับไปกับตาจากนั้นเดี๋ยวเราทำการเปิดประตู สู่อิสรภาพโอ้ต้องใช้กุญแจถึงตั้งสามดอกเลยนะแย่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 รูหีบฮ่า แล้วก็เปิดหีบทันทีและเราก็เก็บกุญแจนี่ได้ทั้งหมดสามดอกแล้วและก็รีบแย่ประตู หลังจากที่ผมได้กุญแจมานั้นผมก็คิดว่าผมได้ออกจากป่านี้ได้โดยไม่เจออะไรอีกแต่ผมคิดผิดลำธารที่อยู่ข้างหน้านั้นมันเต็มไปด้วยว้ายผีเต็มไปหมดเลยครับทุกคน แกตาย โอ้ my god ทุกคนจะเอาไงต่อดีล่ะลำธารนี้เต็มไปด้วยผีทั้งนั้นเลยเป็นไงเป็นกันเราจะต้องออกจากลำธารนี้ให้ได้มันมันขี่เรือหางยาวซิ่งตรงไป สู่อิสรภาพว้ายมันมาแล้วมันมาแล้วครับจะหนีไปไหน ช่วยพวกเราด้วยช่วยเหลือตัวเองเถอะผี เย้